วันนี้เราพา Glock สิบเก้า commando ไปทดสอบยิงที่สนามกันครับ หลังจากลงคลิปไปหลาย อี พี ไม่ว่าจะเป็น Connector Lone Wolf Target ครับ เปลี่ยนเป็นสปริงเข็ม สี่จุดห้า ปอนด์ สปริงสมอ แล้วก็เป็น guide rod พร้อมสปริง recoil ครับ แล้วก็คลิปล่าสุดคือเปลี่ยนศูนย์เป็น Truglo Fiber Optic Pro ครับ ที่ได้ทำการสั่งมาเปลี่ยนด้วยตัวเอง เดี๋ยววันนี้เราไปลองดูที่สนามกันครับ ว่าการทำงานของปืนเป็นอย่างไรบ้าง เปลี่ยนสปริงเข็ม สี่จุดห้า ปอนด์ สับแตกทุกนัดหรือเปล่า แล้วการเปลี่ยนศูนย์ด้วยตัวเองเนี่ย หลังจากที่เปลี่ยนไปเรียบร้อยแล้ว ต้องเคาะปรับหรือเปล่า ศูนย์ตรงดีหรือเปล่า เดี๋ยววันนี้เราไปยิงที่สนามพร้อมกันเลยครับ ซึ่งตอนนี้น้ำหนักไกของผมเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า ปอนด์นะครับ ประมาณ สาม สามจุดห้า ปอนด์นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปเตรียมของไปสนามกันเลยครับ ก็ปืนปลอดภัยนะครับ ถ้าไปสนามผมก็จะนำไปแค่ปืนกับแมกกาซีนไม่มีกระสุนบรรจุอยู่นะครับ เอาแมกกาซีนไปสักสองอัน แล้วก็ earplug ซาฟารีแลนด์ นำกระดาษสติกเกอร์ไปหน่อย เผื่อไปแปะเป้า เดี๋ยวไปเจอกันที่สนามครับ สวัสดีครับ ก็หลังจากที่ลองเปลี่ยนศูนย์ Truglo Fiber Optic Pro กับสปริงเข็ม สี่จุดห้า ปอนด์ไป วันนี้ลองมาทดสอบกันที่ระยะ สิบ เมตรก่อนนะครับ ลอง ห้า นัดครับ ด้วยกระสุนซ้อมไทยอาร์ม อันนี้เป็นเป้าแรกที่ระยะ สิบ เมตรนะครับ ก็น่าจะโอเคนะครับ เดี๋ยวลองยิงอีกสักหนึ่งชุด ชุดที่สองก็เหมือนเดิมนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมายิงตรงจุดข้างบนตรงนี้แทนโอเคครับ กระสุนซ้อมไทยอาร์มเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวลองดูชุดที่สองกันครับ คิดว่ากลุ่มก็น่าจะกว้างพอๆเดิม แต่ผมคิดว่าตั้งเองก็โอเคนะครับ มันก็ตรงใช้ได้แทบไม่ต้องเคาะเลย แต่นัดนี้น่าจะจิตหลุดสมาธิหลุดไปเอง เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งชุด เดี๋ยวชุดนี้จะเปลี่ยนมายิงข้างล่างตรงนี้บ้าง สิบเมตรเหมือนเดิมนะครับ คือผมคิดว่าที่กลุ่มมันกระจาย อันนี้ไม่น่าเป็นที่ปืน น่าจะเป็นที่ผม ชุดนี้ลองพยายามรวบรวมสมาธิก็โอเคนะครับ ก็ผมคิดว่าศูนย์ truglo Fiber Optic Pro เนี่ย ถ้าถามผมเทียบกับของเดิมคือ เหมือนมันจัดช่องไฟได้ง่ายกว่า และถ้าตอนกลางวันเนี่ยก็จะเห็นชัดเจน เดี๋ยวชุดนี้ ลองเล็งผ่านกล้องดูนะครับ ตรงนี้ คือถ้าเล็งผ่านกล้องทุกคนจะเห็นวิวประมาณนี้ครับ อันนี้ผมมองไม่เห็นเป้าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวขอเล็งตรงกลาง แหม ยิงยากสุดๆ เดี๋ยวดูเป้ากันครับ อันนี้ผมเล็งตรงกลางเหมือนเดิมนะครับ ไม่กล้าเล็งที่วงซ้ายกลัวยิงไปโดนขอบเหล็ก ก็โอเคนะครับ truglo Fiber Optic Pro วิวที่ทุกคนเห็นก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้ คือแสดงว่าตั้งเองก็ไม่ยากนะครับ พอใช้ได้ศูนย์หลังจากตั้งแล้วก็คิดว่าตรงโอเคนะครับ แทบไม่ผมว่าผมคงไม่ขอปรับอะไร น่าจะโอเคแล้ว เดี๋ยวระยะถัดไปลองดู สิบห้า เมตรกันครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองที่ สิบห้า เมตรกันบ้างครับ สักห้านัด น้ำหนักไกผมว่าตอนนี้ก็โอเคนะครับ ระยะเดินไกก็โอเค เดี๋ยวลองยิง สิบห้า เมตรครับ ไม่แน่ใจว่าทุกท่านเห็นหรือเปล่าคือถ้าจากที่ผมดูเองคือสองนัดสุดท้ายจะเข้า X ส่วนสามนัดแรกน่าจะกระตุกไกเอง เดี๋ยวอีกสักหนึ่งชุดครับ สิบห้า เมตรอีกสักชุด จะลองเล็งที่เดิมจุดเหลืองๆเหมือนเดิม สิบห้า เมตรจะพยายามควบคุมสมาธิค่อยๆเดินไกฮะเดี๋ยวต้องขอ dry fire ดูสักทีบรรจุครับ ผมมองไม่เห็นเลยครับ ปืนปลอดภัยครับ เดี๋ยวกลับมาดูเป้ากันครับ มองไม่เห็นเลยครับ ไม่รู้เข้าตรงไหนบ้าง เดี๋ยวต้องไปย้อนดูคลิป แต่ สิบห้า เมตร ประมาณนี้ผมคิดว่าก็โอเคนะครับ คงไม่ได้เคาะตั้งศูนย์อะไร น่าจะโอเคแล้วครับ ประมาณนี้ เพียงพอสำหรับปืนใช้งานทั่วไป โอเคครับ ส่วน ยี่สิบห้า เมตร ไม่กล้ายิงครับ กลัวหลุด ไหนๆก็มาแล้ว เดี๋ยวลองยิง ยี่สิบห้า เมตร ลองสัก สิบ นัดเลยครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ปกติผมไม่เคยยิงไกลขนาดนี้เลยเนี่ย มันต้องระดับเทพๆเขายิงกัน โอ้โห หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า โอเคครับ เดี๋ยวลองดูกันครับ อืม เหมือนจะกินซ้าย อันนี้ยิงไปสิบนัดนะครับ เดี๋ยวผมต้องลองดูอีกสักชุดหนึ่งว่ามันจะยังกินซ้ายหรือเปล่า แต่ Truglo Fiber Optic Pro ตัวนี้ที่ระยะ สิบ เมตร สิบห้า เมตร นี่โอเคเลยนะครับ ยี่สิบห้า เมตร มันอาจผมอาจจะกริปปืนไม่แน่นหรือเปล่า เดี๋ยวต้องดูอีกสักชุดหนึ่งนะครับ แต่ยิงมา สี่สิบ นัด สับแตกหมดนะครับ ยังไม่เจอสับไม่แตกเลย เดี๋ยวลองดูอีกสักหนึ่งชุดครับ เดี๋ยว ยี่สิบห้า เมตร ชุดที่สอง ผมจะยิง ตรงนี้แทนนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกัน แต่ผมคิดว่าศูนย์ Truglo Fiber Optic Pro ที่ผมตั้งของผมเองเนี่ยติดตั้งเองก็โอเคนะครับ ผมคิดว่าไม่น่าจะต้องเคาะปรับอะไร แต่ด้วยระยะ ยี่สิบห้า เมตรเนี่ยผมไม่ค่อยได้ยิง นี่เป็นยิงจริงๆก็น่าจะครั้งที่สองครั้งที่สามปกติยิงแค่สิบเมตร โอเคนะครับทุกคนผมชอบนะครับ เดี๋ยวเราไปดูเป้าสุดท้ายกันอีกทีนะครับ ลืมไปว่าเหลือห้านัด ห้านัดสุดท้าย เอาตรงนี้ละกัน ห้านัดสุดท้าย สิบเมตรพอครับ ยิงไกลมองไม่เห็น เดี๋ยวลองดู สิบเมตร สิบเมตรนะครับ ผมคิดว่าระยะ สิบ เมตรนี่โอเคเหลือเฟือเลย มีหลุดไปนัดหนึ่งโอเคครับ ก็วันนี้น่าจะกล่องหนึ่งพอแค่นี้ก่อน ขอบคุณครับ เดี๋ยวไปค่อยว่ากัน ปืนปลอดภัยนะครับ สำหรับ สิบเก้า commando กระบอกนี้ของผมก็มีเปลี่ยนเป็น connector Lone Wolf Target สปริงสมอแต่งครับ สปริงเข็ม สี่จุดห้า ปอนด์ แล้วก็ศูนย์ truglo Fiber Optic Pro วันนี้ที่ลองมายิงที่สนามกระสุนซ้อมไทยอาร์ม สับแตกหมดนะครับ ไม่มีสับไม่แตก อันนี้เป็นกลุ่ม สิบ เมตร อ่ะ สิบ เมตรแรก สิบ เมตรที่สอง สิบ เมตรที่สาม ผมคิดว่าโอเคนะครับ ในระยะ สิบ เมตร ถ้ามันกลุ่มมันบานมันกว้างนี่น่าจะเป็นที่ตัวคนยิง อันนี้กลุ่มที่ระยะ สิบห้า เมตร ก็ผมคิดว่าโอเคนะครับ สิบห้า เมตร ประมาณเนี้ยโอเคอยู่ เดี๋ยวผมก็คงต้องฝึกต่อไป ส่วนอันนี้กลุ่ม ยี่สิบห้า เมตร ผมยิงเนี่ย ก็จะกินซ้ายไปซะหน่อย ไม่รู้เป็นที่กริปไม่ดีเองหรือเปล่า และ ยี่สิบห้า เมตรก็ไม่ค่อยได้ยิงด้วย อันนี้ ยี่สิบห้า เมตร ชุดที่สองครับ ก็น่าจะคล้ายๆกันนะครับ เหมือนจะออกซ้ายหน่อย หรือเป็นที่ผมยิงก็ไม่รู้ ส่วนชุดนี้ สิบ เมตร ชุดสุดท้ายครับ ก็ฝากทุกคนติดตามเพื่อนกัน Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ หนึ่งกล่องก็ลองทดสอบยิงประมาณนี้ สับแตกหมดครับ ศูนย์โอเคเลยครับ ชอบ เดี๋ยววันหลังมายิงเพจกันครับ วันนี้คนใช้สนามเยอะเลยไม่ได้ยิงเพจให้ดู ขอบคุณทุกท่านนะครับ